สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ลุงอ๋อยจะพามาทำ เลื่อยยนต์นะครับ มาซ่อมเลื่อยยนต์ เนื่องจาก เลื่อยของลุงอ๋อย สตาร์ทไม่ติดครับ สตาร์ทยังไงก็ไม่ติด ก็เลยลอง จะมาลองเปลี่ยนคอยดูครับ แล้วก็เพิ่ง สั่งซื้อมา ใหม่ครับ จาก Lazada นะครับรุ่นเดียวกัน เดียวกันเป๊ะเลยครับ เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนดูนะครับว่าจะติดหรือไม่ ครับ มาดูกันเลย มาดูวิธีเปลี่ยนคอยเลยนะครับ เอาหน้าแปลนที่มี แม่เหล็กนะครับ นำกระดาษ คั่นเอาไว้ คั่นระหว่างแม่เหล็กกับ คอยไฟ แล้ว ก็ขันน็อต ให้แน่น ขันให้แน่นนะครับ ก็ดึงแผ่นกระดาษออก มาใส่สวิตช์นะครับ สวิตช์ปิดเปิดครับ แค่นี้ก็เสร็จครับมาดูว่า จะมีไฟหรือไม่ เดี๋ยวลองประกอบ หลังจากเปลี่ยนคอยแล้วก็ จะมาประกอบ ทดสอบครับว่า จะสตาร์ทติดหรือไม่ ขันหัวเทียนเข้าก่อนนะครับ เรามาทดสอบดูว่าจะเป็นที่ระบบไฟหรือไม่ หลังจากเปลี่ยนคอยแล้วก็ประกอบ เสร็จเรียบร้อยนะครับมาทดสอบดูว่า จะติดไหมครับ แต่ ลุงอ๋อยก็ ดูทดสอบไฟดูแล้วมีครับมีเยอะ มาดูกันเลยครับว่าจะติดไหม สรุปเป็นที่คอยไฟนะครับ สรุปเป็นที่คอยตัวนี้ สตาร์ทเท่าไหร่ก็ไม่ติด ตอนแรกว่าจะซื้อตัวใหม่นะครับ เดี๋ยว ลองซ่อมดู ติดจริงๆครับ ลงทุนร้อยกว่าบาท เพื่อนหลายคน ถ้าเลื่อยยนต์เลื่อยโซ่ มันไม่ติด ก็ลองซ่อมดูนะครับ บางทีก็เป็นแค่เล็กน้อยเราก็ เราก็ทิ้งไปแล้วก็ซื้อตัวใหม่ ก็อาจจะเป็นการสิ้นเปลือง แล้วก็ใช้ได้เหมือนเดิมครับ ครับสำหรับคลิป นี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ